สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะ อันนี้จะเป็นดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 หรือ 2024 นั่นเองนะคะ ก็จะทำนายโดยภาพรวมนะคะ ฉะนั้นทุกท่านดูอย่างมีสตินะคะ เพราะอันนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมคือ general reading มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับท่านใดก็ตามแต่ แต่ถือว่าตรงนี้เป็นการทำนายภาพรวมคือกว้างนะคะ ขอให้คุณดูเป็นแนวทางเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาของตัวเรานั่นเองนะคะกิ่งฟ้าถือว่าทำคลิปตรงนี้คุณเข้ามาดูไม่เสียตังอะไรนะคะ ฉะนั้นก็ เป็นคลิปที่กิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณจะได้รับพลังงานดีๆ หรือกำลังใจดีๆ หรืออะไรที่เป็นข้อคิดหรือข้อเตือนกิ่งฟ้าก็จะเตือนลงไปในคลิปนะคะ แล้วแต่พลังงานไพ่ที่กิ่งฟ้าจิตสัมผัสกับตัวไพ่ได้นะคะแต่สำหรับท่านใดที่อาจจะมีดราม่ากับกิ่งฟ้าในเรื่องของการที่กิ่งฟ้าเป็นคนพูดเร็ว ต้องบอกแบบนี้นะคะ บอกเป็นประจำทุกคลิปเลยว่ากิ่งฟ้าเป็นคนพูดแบบนี้มาตั้งนานหลายปีแล้วนะคะ ซึ่งมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ แต่ปุ่ม YouTube มันมีนะคะเขาเรียกว่า playback speed หรือว่าเป็นปุ่มปรับความช้าความเร็ว สามารถไปกดได้นะคะ ด้านมุมขวานะคะของ YouTube แล้วคุณเองก็ปรับเลยว่า คุณบางคนเนี่ยหลายคนเยอะมากๆ เปอร์เซ็นต์คือ 80% ยังฟังกิ่งฟ้าเพิ่ม speed ขึ้นไปอีกก็มีเยอะนะคะ บางท่านอาจจะลด speed ก็แล้วแต่เรานะคะ ฉะนั้นตรงจุดนี้ขอให้งดดราม่า no drama เกี่ยวกับเรื่องตรงจุดนี้นะคะสำหรับท่านใดที่อยากเป็นดูดวงรายปีนะคะ กิ่งฟ้าได้ลงทั้งดวงรายปีประจำปี 2024 เป็นดวงโดยภาพรวม ดวงรายเดือนแบบนี้ก็ยังทำอยู่ต่อไปนะคะ จะมีทั้ง 12 ราศีแล้วก็ 12 นักษัตริย์นะคะ สามารถไปคลิก playlist หรือว่าลิงก์ด้านล่างที่กิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใต้คลิป YouTube อันนี้ได้เลยนะคะโอเคค่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เราไปรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 หรือ 2024 นะคะ ต้อนรับเข้าสู่เดือนแห่งความรักนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะว่าดวงของท่านโดยภาพรวมจะเป็นอย่างไรนะคะ ราศีพฤษภค่ะ Sustenance Elevation The Strength Four of Cups King of Cups Five of Swords Eight of Wands Five of Pentacles The Emperor Eight of Pentacles, Nine of Wands, The Tower, Four of Pentacles and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น Five of Wands สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ เดือนนี้ของคุณเนี่ยจะเป็นเดือนที่คุณกำลังมองหาสิ่งใหม่นะคะ แต่ในเวลาเดียวกันคุณก็ไม่สามารถทิ้งสิ่งเก่าได้ งงไหมคะ มันเหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเป็นสิ่งที่มันติดตัวเรามาพรสวรรค์หรือความที่เราชำนาญบางสิ่งบางอย่าง หรือว่ามีประสบการณ์อยู่แล้วเนี่ย คือตรงนี้มันก็จะอยู่กับเราแหละ ถ้าสมมติเราจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือว่ามองหาสิ่งใหม่ สิ่งเดิมยังต้องไปกับเราด้วย สมมติเราเองอาจจะไปทำงานที่อื่นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ ต้องเป็นงานที่เราถนัดอยู่ดีอะค่ะ คือไม่สามารถแบบไปเปลี่ยนสายงานที่แบบคนละทางเลยมันจะไม่ใช่อะค่ะ ฉะนั้นเลยบอกว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ เป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ได้ แต่มันอาจจะเป็นแนวงานคล้ายๆกับเดิม หรือบางคนอาจจะต้องนำแนวงานเดิมเนี่ยกลับมาปรับเรโนเวทกลับมาเริ่มต้นใหม่ กลับมาปัดฝุ่นใหม่ก็เป็นได้นะคะ แต่บางท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการเกี่ยวโคกับผู้อสังหาริมทรัพย์ หรือมรดกตกทอด หรือว่าอะไรบางอย่างที่เราต้องได้ร่ำเรียนวิชามาเพิ่มเติมนั่นเองนะคะ บางคนอาจจะแปลว่าเดือนนี้คุณต้องทำงานค่อนข้างเยอะ บางคนบอกว่าหัวหมุนเลยนะคะ งานล้าน8,900ฉันต้องจัดการงานราษฎร์งานหลวงฉันต้องจัดการหมดเลย แต่ก็ท่องไว้นะคะว่าโชคดีแค่ไหนที่เรายังมีอะไรทำหรืองานทำนะคะ ท่องไว้แค่นี้นะคะ เพราะว่าทุกคนเป็นปกติค่ะเหนื่อยหมดค่ะ ไม่ว่าเดือนไหนหรือวันไหนถ้าเรายังต้องทำมาหากินอยู่นะคะ ถือว่ามันเป็นสิ่งที่มันสร้างเสริมประสบการณ์ให้กับเราให้คิดในแง่นี้ไปนะคะ อย่าไปคิดว่ามันโอ๊ยแย่นู่นนี่นั่น ถ้าเหนื่อยก็หาเวลาพักแล้วก็ค่อยลุยต่อก็ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้คุณมากๆนะคะ แต่เดือนนี้บางท่านอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่ง บางท่านอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานที่อยู่อาศัย หรือว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการทำงาน หรือว่าสายงานในเชิงคำว่าอาจจะปรับเปลี่ยนตำแหน่งสูงขึ้น หรือว่าเปลี่ยนย้ายแผนก แต่บางคนอาจจะอยู่บริษัทเดิม มันเหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่มันติ่งของความอันเดิมอยู่อะแต่มันอาจจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยในเวลาเดียวกันเหมือน 50-50 อะไรประมาณนี้นะคะแล้วรวมถึงเดือนนี้เป็นเดือนที่จะมีคนคอยสนับสนุนคอยอุปถัมภ์ค้ำชู และมีหลากหลายอย่างที่เราจะต้องเลือก มันจะมีเรื่องที่เราต้องตัดสินใจนะคะ มีเรื่องที่เราเองอาจจะต้องคิด พินิจพิจารณาค่อนข้างเยอะเหมือนใช้ความคิดเยอะมากเป็นพิเศษนะคะ แต่เดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่คุณเองอาจจะมีความโดดเด่น หรือว่าสามารถแสดงศักยภาพโชว์ฝีมือได้เต็มที่มากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่มีใครมากบรัศมีของเรา รัศมีของเราจะค่อนข้างมีออร่าโดดเด่นมากเป็นพิเศษในเดือนนี้นั่นเองนะคะ แต่หนึ่งอย่างก็คืออย่าอีโก้สูง อย่าคิดว่าเราเด่นหรือเก่งกว่าคนอื่น ถ้าเราอ่อนน้อมถ่อมตน เราอยู่ในมุมของเราใน limit ของเราไม่แบบเกินหน้าเกินตาจะไม่มีปัญหาตามมานะคะ คือกิ่งฟ้าเข้าใจแหละบางทีความเก่งเนี่ยมันไม่สามารถซ่อนได้ แต่แค่อยากจะบอกเฉยๆว่าถ้าเราทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนกิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณไปอยู่ที่ไหนรอดทุกสถานการณ์นะคะ ยิ่งเหมือนคุณอาจจะเคยได้ยินคำนี้นะกิ่งฟ้าอาจจะใช้คำพูดไม่ถูก 100% นะ ยิ่งเราเหมือนแบบ ยิ่งใหญ่ขึ้นเราต้องทำตัวให้เล็กลงประมาณนี้ค่ะกิ่งฟ้าก็ยังเชื่อว่าตรงจุดนี้เนี่ยมันยังใช้ได้ผลอยู่แล้วมันจะยังดีสำหรับตัวคุณนะคะแล้วก็ถ้าบางท่านบอกว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องรถยนต์ ที่บ้านพักหรือบริษัทหรือมีการเรโนเวทหรือมีการปรับปรุงได้นะคะแต่มันเหมือนกับว่าตัวคุณเองบางคนอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ต้องซ่อมต้องปรับอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องร่างกายหรือบางคนอาจจะมีการฉีดนู่นฉีดนี่ทำเสริมสวยเสริมหล่อหรือบางคนอาจจะทำฟันหรืออะไรก็ตามแต่นะคะเหมือนอาจจะเป็นการเกี่ยวกับเรื่องการผ่าตัดแต่เป็นการผ่าตัดที่เหมือนเราเต็มใจที่จะทำนะคะไม่ใช่ว่าอยู่ดีแบบอุ๊ยรู้กระทันหันว่าร่างกายฉันอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้ไม่ใช่แต่มันเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่เราตั้งใจ แล้วก็เหมือนแก้ไขแล้วมันจะดีขึ้นประมาณนี้นะคะแต่เดือนนี้กิ่งฟ้าอยากจะบอกว่าคุณจะเก็บเงินอยู่มากขึ้นนะคะหรือว่าทำเงินได้ดีมากยิ่งขึ้นตอนนี้เรามาดูการงานเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ The Hierophant Three of Pentacles Eight of Cups Knight of Cups Ten of Cups โดยภาพรวมเนี่ยคือสำหรับเรื่องการทำงานคุณเองจะค่อนข้าง เก่งมากขึ้นในการเจรจาการพูดดูให้แบบมันเหมือนกับว่ามีภูมิฐานดูน่าเชื่อถือบางคนมีโอกาสเป็นหัวหน้าคนสูงมากบางคนอาจจะเป็นเจ้าของบริษัทอยู่แล้วก็อาจจะแปลว่ามีคนเชื่อฟังคุณหรือมีบริวารที่ดีมากยิ่งขึ้นหรือมีคนรับฟังในสิ่งที่เราอาจจะร้องขอไปนะคะหรือบางท่านอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าเจอเจ้านายที่ดีหรือว่าทำความเข้าใจกันมากขึ้นก็เป็นได้คือพลังงานมันขึ้นเหมือนกับว่าถ้าเราเป็นคนที่มีอำนาจหมายถึงว่าเราเป็นหัวหน้าคนเป็นผู้นำอะไรเงี้ยคือก็จะเจอลูกน้องที่ดีหรือถ้าเราเป็นลูกน้องอาจจะเจอเจ้านายที่ค่อนข้างโอเคอ่ะมันคือดีทั้งสองฝ่ายอะค่ะประมาณนี้แล้วก็เนี่ยพลังงานมันขึ้นการเดินออกจากอะไรบางอย่างถ้าไม่เดินออกจากการทำงานอาจจะแปลว่าจบโปรเจกต์นึงไปทำโปรเจกต์ใหม่หรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันเข้ามาใหม่ๆในการทำงานของคุณหรือว่าคุณอาจจะมีการทำการตลาดใหม่หรือว่าอยู่กลุ่มคนใหม่ๆอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยนะคะแต่โดยภาพรวมการทำงานของคุณค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีนะคะแล้วก็รวมถึงบางคนอาจจะทำงานที่แบบประหนึ่งว่า มันเป็นครอบครัวหรือว่ากิจการครอบครัวอะไรเงี้ยค่อนข้างดีหรือบางคนอาจจะต้องสืบทอดตระกูลของครอบครัวนะคะบางท่านเนี่ยอาจจะไปได้เหมือนกันว่าอาจจะมีการทำอะไรเป็นกลุ่มเป็นก้อนมากยิ่งขึ้นบางคนอาจจะมีแบบทริปมีเป็นแบบว่าไปออก เหมือนไปทำอะไรเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะไม่ว่าจะเป็นเที่ยวหรือว่า เป็นเหมือนการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วจะสามัคคีมากขึ้นก็เป็นได้นะคะรวมถึงอย่างที่กิ่งฟ้าบอกนะเหมือนจะออกได้แต่มันจะมีอะไรบางอย่างที่มันยังยึดตัวเราอยู่อะค่ะหรือบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นตัวเราที่มันหลีกเลี่ยงไม่พ้นก็คือความสามารถของเรานั่นเองนะคะจงสลัดความไม่มั่นใจออกไปอะไรที่คุณคิดว่าคุณทำไม่ได้อะไรที่คุณไม่มั่นใจอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันมาขวางกั้นในจิตใจของเราจงสลัดมันทิ้งมันอาจจะพูดง่ายทำยากกิ่งฟ้าเข้าใจนะแต่ถ้าเราไม่เริ่มในการปล่อยวางเลยหรือว่า สร้างเสริมความมั่นใจให้กับตัวเรามันจะยากยิ่งกว่าฉะนั้นกิ่งฟ้าขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจว่าจงมั่นใจในสิ่งที่คุณทำถ้าคุณไม่ทำอะไรผิดคุณตั้งใจคุณเพียรพยายามกิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณประสบผลสำเร็จในทุกๆด้านอย่างแน่นอนนะคะฉะนั้นสลัดความไม่มั่นใจออกบางท่านอาจจะแปลว่ากำลังรอเขาเรียกงานเราอยู่อะไรเงี้ยกลัวไม่ได้คือกิ่งฟ้ามองว่าไม่ต้องไปซีเรียสถ้ามันเป็นของเรามันก็เป็นถ้าไม่ใช่ไม่เป็นไรเดินหน้าต่อกิ่งฟ้าว่าอะไรที่มันเป็นของเราอ่ะเดี๋ยวมันก็จะมีเวของมันเองนะคะดูมันเหมือนกับว่าในชีวิตของมนุษย์เราอะค่ะเหมือนมันเป็นเหตุบังเอิญแต่มันไม่บังเอิญหรอกค่ะมันจะมีเหตุของมันมีเวลาของมันมันเหมือนมีแกปเวลาของมันอยู่แล้วนะคะแล้วก็รวมถึงถ้าสมมติว่าเราเองตั้งใจเพียรพยายามตลอดอย่างที่กิ่งฟ้าบอกแต่ต้นเลยจะมีคนเล็งเห็นศักยภาพของเราแล้วก็คุณเองจะค่อนข้างชายหรือว่าเป็นหนึ่งเป็นดาวดวงใหม่ที่เกิดขึ้น มีคนเล็งเห็นในสิ่งที่เราทำมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ถ้าใครปฏิบัติดีหรือกระทำในสิ่งที่ดีหรือว่าตั้งใจเพียรพยายามตลอดนะคะกิ่งฟ้ายังเชื่อว่ามีอะไรบางอย่างที่เราเองอาจจะมองไม่เห็นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่ดีๆคอยหนุนนำคอยสนับสนุนทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมดค่ะไม่ต้องไปแบบอุ๊ยฉันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากกว่าคนอื่นเขา no no ไม่มีใครวิเศษวิโสกว่าใครแต่ถ้าเราตั้งใจเพียรพยายามเราปฏิบัติดีกิ่งฟ้าเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเราดีมากๆทำให้การงานของเราเจริญก้าวหน้าหรือบางทีเราประสบผลสำเร็จเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความสามารถอย่างเดียวบางทีอาจจะมีบางอย่างที่เรียกว่าโชคช่วยหรือว่าบุญหนุนนำนั่นเองนะคะแล้วก็รวมถึงถ้าสมมติว่าเราโกรธแค้นใครเกลียดใครจงอย่ายุ่งกับคนคนนั้นอย่าเอาใจเราไปผูกกับคนคนนั้นบางทีบางครั้งเนี่ยเราเจอเพื่อนร่วมงานที่เราไม่ชอบขี้หน้าเขาอาจจะไม่ชอบเราก็ได้แต่สุดท้ายแล้วคนที่ปล่อยวางได้ก่อนใจคนนั้นเบานะคะกิ่งฟ้าเลยจะบอกว่าถ้าสมมติเรามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับใครมีปัญหากับใครไม่ว่าจะเป็นแบบในเรื่องครอบครัวหรือเรื่องการทำงาน คือบางสิ่งบางอย่างนะมันไม่สามารถที่จะเก็บไว้ในใจเราทั้งหมดได้มันหนักใจเรานะคะกิ่งฟ้าก็เลยอยากบอกว่าอะไรที่มันปล่อยได้จงปล่อยนะคะแต่มันอาจจะแบบไม่ต้องเร็วๆนี้ก็ได้อะค่อยๆปล่อยก็ได้นะคะแล้วก็ถ้าสมมติเราทำงานแล้วเราไม่ชอบใครอย่างเงี้ยคือถ้าเป็นตัวเราไม่ดีอ่ะเราต้องกลับมาคิดให้ได้นะต้องมีสติให้ได้ว่าทำไมถึงไม่ชอบเขาทำไมเป็นอะไรเป็นเพราะอะไรอะไรเงี้ยนะต้องหาคำตอบแต่ถ้าสมมติว่ามีคนมาไม่ชอบเราถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดจริงๆนะต้องเอาแบบไม่มโนนะไม่ได้ทำอะไรผิดจริงๆกิ่งฟ้าเชื่อว่าเขาทำอะไรคุณไม่สำเร็จนะคะมันอาจจะมีแบบเขาเรียกว่ากวนใจเหมือนเป็นหนึ่งเป็นบททดสอบอะค่ะแต่เราไม่ต้องไปกลัวคือเราจะเข้มแข็งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วก็กิ่งฟ้าเชื่อนะว่าใครทำยังไงสิ่งนั้นจะโชว์ออกมาเองนะคะโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรแล้วไพ่ขึ้นการแก้อาถรรพ์กิ่งฟ้าอยากจะบอกเฉยๆว่าพลังงานขึ้นตอนแรกแต่กิ่งฟ้าขอไม่ให้ดูไม่ให้ดูหน้าไพ่นะคะมันขึ้นว่า มันขึ้นคำว่าของอาถรรพ์แต่นี่ไพ่ขึ้นแก้อาถรรพ์แล้วก็คือจงทำตามที่กิ่งฟ้าบอกว่าอย่าไปสาปแช่งใครอย่าไปโกรธเกลียดใครอย่าไปแบบมีพลังงานด้านลบไปดึงดูดใครเขามาแค่นั้นเลยกิ่งฟ้าอยากจะบอกแค่นี้ไม่ใช่ว่าเรามีของอาถรรพ์หรือของไม่ดีเข้าตัวไม่ใช่แต่ของไม่ดีคือจิตใจของเราที่ถ้าเราไปผูกจิตเกลียดใครโกรธแค้นใคร เคืองใครอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วให้คิดไปในแง่ที่แบบมันอาจจะฟังดูเหมือนโลกสวยเนาะแต่ให้มองเป็นโลกแบบนี้ไปว่าบางทีบางครั้งเหมือนชดใช้กรรมหรืออะไรบางอย่างที่มันเข้ามาเนี่ยมันอาจจะแบบพยายามสอนใจเราประมาณนี้นะคะกิ่งฟ้าต้องขอโทษที่ต้องพูดแบบยาวนิดนึงเพราะพลังงานมันขึ้นแบบนี้กิ่งฟ้าเลยต้องแบบย้ำให้เท่านั้นเองนะคะไม่ฉะนั้นเดี๋ยวอะไรที่มันไม่ดีมันเข้าหาตัวเราเองมันทำให้แบบทุกอย่างมันเสื่อมถอยได้ง่ายกิ่งฟ้าก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแบบนั้นฉะนั้นขอให้ชีวิตของคุณนะคะเจอจังหวะที่ดีตามพลังงานไพ่ที่ขึ้นแบบนี้ดีกว่านะคะขอให้คุณเจอสิ่งดีๆแล้วก็ในเรื่องการทำงานขอให้ราบรื่นนะคะดังพลังงานไพ่ที่ขึ้นมานะคะฉะนั้นแก้ที่ไหนคะใจของคุณสติของคุณแล้วก็ความเพียรพยายามของคุณให้มันเขาเรียกว่าให้มันเต็มที่ให้มากขึ้นเท่านั้นเองนะคะแต่ไม่ต้องกดดันตัวเองมากจนเกินไปเนาะเดี๋ยวเครียด ทำเท่าที่เราไหวค่ะเป็นกำลังใจสู้ค่ะเรามาดูต่อสำหรับเรื่องการเรียนไพ่ขึ้น The Star บางท่านอาจจะมีการแบบว่าหยุดพักเหมือนบางคนบอกว่าหยุดพักในเชิงคำว่ากำลังเตรียมสอบแบบอยากไปเรียนต่อเมืองนอกอยากไปชิงทุนหรือว่าอยากจะไปเรียนคณะนู้นคณะนี้ที่มันอาจจะยากก็ได้มันทำให้เราเองอาจจะแปลว่าต้องอ่านหนังสือเยอะหรือว่ารอที่เขาเปิดสอบก็เป็นได้หมดเลยนะคะแต่ไพ่ก็ขึ้นว่าการเริ่มต้นใหม่นะคะบางคนเนี่ยอาจจะแปลว่าที่ผ่านมาสอบไม่ได้หรือว่าทำไม่ได้กิ่งฟ้าอยากจะบอกหนึ่งอย่างว่าอะไรก็ตามที่เราได้ทำลงไปแล้วถ้าเราทำเต็มที่เราจะไม่ควรเสียใจนะคะไม่ว่าจะได้หรือไม่ได้สอบผ่านไม่สอบผ่านก็ตามแต่ถ้าเราทำเต็มที่ถือว่าเต็มที่แล้วอะไรที่มันเป็นของคุณหรือว่าคณะไหนที่เป็นของคุณหรือว่าสถานที่เรียนที่ไหนที่สมควรที่จะเป็นของคุณนะคะมันก็จะเป็นแต่ถ้าไม่ใช่ไม่เป็นไรคนเราอาจจะมีเหตุที่ต้องไปอยู่ตรงจุดนี้พรสวรรค์คนเรามันไม่เหมือนกันฉะนั้นอย่ามองเป็นแง่ร้ายแต่บางท่านอาจจะแปลว่าครั้งแรกอาจจะทำไม่ได้รอบที่2ไปทำใหม่เพราะเรามีแนวทางแหละเรารู้แล้วอ๋อไอตอนที่เราทำไม่ได้เพราะแบบนี้มีแนวทางข้อสอบแล้วเราอาจจะไปเรียนเสริมเรียนเพิ่มอ่านหนังสือเพิ่มมากขึ้นขยันมากขึ้นกว่าเดิมตั้งใจยิ่งกว่าเดิมมีโอกาสประสบความสำเร็จค่ะไพ่ก็เลยขึ้นว่าการเริ่มต้นสิ่งใหม่นั่นเองนะคะฉะนั้นจงเดินหน้าต่อสู้ค่ะนะคะสำหรับเรื่องการเงิน Four of Wands นะคะ The Fool The Lovers Six of Swords The Hermit Two of Pentacles เรื่องการเงินของคุณมันเข้ามาเรื่อยๆ มันโฟลว์เข้ามาเรื่อยๆ หมุนเงินค่อนข้างคล่องนะคะ แต่คุณใช้เงินเก่งมากบางคนอาจจะใช้เงินไปกับตัวเอง ไปกับการซ่อมนู่นซ่อมนี่ ไปกับการ เหมือนการศึกษาเล่าเรียนก็เป็นได้ โดยภาพรวมมันเหมือนกับว่าเสียไปกับสิ่งที่จำเป็นหรือกับบริวารบุตรลูก หรือแม้กระทั่งสรรพสัตว์เลี้ยงของเราก็เป็นได้ บางคนอาจจะเสียเงินช่วงนี้ไปกับงานวิวา งานมงคลของตัวเราเองหรือของผู้อื่นก็เป็นได้ แต่โดยภาพรวมมันเหมือนกับว่าคุณปั๊มเงินได้ตลอดนะคะ ไม่ต้องกลัวตรงจุดนี้ แต่แค่ว่าการเงินของคุณมันถือว่าใช้ได้ไม่ดีไม่แย่มันจะเป็นประมาณเขาเรียกว่ามาเรื่อยๆนะคะ แต่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่ากิ่งฟ้ามองว่าไม่ได้เดือดร้อนอะไรอะค่ะแต่ถ้าเราแบบตั้งใจที่อยากจะได้เงินเยอะๆเงินพีคๆเนี่ยมันก็คือมันอยู่ที่ความตั้งใจความพยายามของเราเองด้วยหนึ่งส่วนแล้วก็ มาสวดมนต์ เสริมนะย้ำว่าเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description แล้วเป็นเสียงของกิ่งฟ้าสวดเองแต่เป็นของหลวงพ่อปานวัดบางน้ำโคกับหลวงพ่อฤาษีวัดท่าสุงนะคะไปฟังได้แล้วก็ต้องสวดได้ให้ได้นะคะไม่ใช่ว่าฟังอย่างเดียวสวดอย่างน้อยวันละ30จบนะนี่คือการเสริมนะบททั่วไปคุณก็ต้องสวดนะคะแต่เสริมด้วยพระคาถาเงินล้านแล้วก็ลองอ่านในใต้ description ในYouTube ที่กิ่งฟ้าแปะเสียงตัวเองเอาไว้นะคะว่าทำยังไงให้เห็นผลกิ่งฟ้าร่วมเขียนกับพระอาจารย์เรียบเรียงมาให้ทุกท่านนะคะว่าปฏิบัติยังไงให้เห็นผลเพราะว่ากิ่งฟ้าทำแบบนี้มา10กว่าปีนะย้ำว่า10กว่าปีเพราะว่ากิ่งฟ้าเริ่มสวดตั้งแต่สมัยเรียนปี1ปี2ค่ะตอนนี้กิ่งฟ้าก็30บวกๆแล้วนะคะ ฉะนั้นเลยบอกว่าสวดมานานหลายปีจริงๆค่ะมันอาจจะมีอู้บ้างแต่กิ่งฟ้าจะบอกเลยว่ากิ่งฟ้าสวดตลอดมันเหมือนกับว่ามันมีอู้บ้างบางครั้งถ้าเราเหนื่อยจริงๆอะแต่สุดท้ายแล้วก็กลับมาสวดตลอดไม่เคยห่างกับบทนี้เลยเป็นบทเสริมนะคะไม่ใช่บทหลักนะเสริมนะคะแล้วก็ไม่ใช่สวดแล้วโลภถ้าสวดแล้วโลภไม่เห็นผลนะคะสวดเป็นสมาธิแล้วก็รวมถึงการสวดตรงนี้เนี่ย บางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าไม่ถึงขั้นต้องร่ำรวยแต่ไม่อดคำว่าไม่อดคือดีย้ำว่าดีนะคะอย่าคิดว่าวิเราต้องรวยต้องโลภไม่เสมอไปนะคะมันแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคลด้วยแต่อย่างน้อยบทนี้จะเสริมให้เราอาจจะเงินทองหรือว่าขจัดอุปสรรคได้ดีมากยิ่งขึ้นเร่งสิ่งต่างๆให้ดีมากยิ่งขึ้นแต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกนะไม่ใช่ว่าสวดแล้วเราไม่ทำมาหากินนอนเกาพุงอยู่บ้านให้เงินมันลอยมาหาตรงหน้าเป็นไปไม่ได้สวดแล้วออกไปทำมาหากินแล้วมันจะได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมหรือเป็นที่รักเป็นที่เมตตาแก่คนพบเห็นนะคะรวมถึงจะบอกว่าเรื่องเงินของคุณเนี่ยเมื่อกี้ไพ่ขึ้นมานะคะเกี่ยวโยงกับเรื่องคำว่าบางคนอาจจะได้เงินหรือได้แบบของมีค่าของล้ำค่ามาจากคนรักหรือครอบครัวก็เป็นได้นะคะแล้วไพ่ขึ้นฟ้าเปิดดวงเปิดในเรื่องการเงินของคุณฉะนั้นช่วงนี้มีโอกาสที่จะกอบโกยเงินนะคะแต่มันอาจจะมีเหตุต้องใช้ออกไปมันเลยเป็นคำว่าเหมือนแบบเงินเข้าเงินออกในช่วงนี้ค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งแต่ไม่เดือดร้อนอะไรนะคะสำหรับความรักคนโสดสนิทค่ะความรักคนโสดสนิทนะคะถ้ามาในรูปแบบความเป็นเพื่อนมีโอกาสพัฒนากันสูงนะคะพลังงานขึ้นว่ามีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาค่อนข้างสูงมากๆเลยนะคะเมื่อกี้เปิด2ใบโทษทีขออีกรอบหนึ่งนะคะ โอเคมีโอกาสสูงที่จะเจอใครสักคนหนึ่งเข้ามาพลังงานนะคะขึ้นชัดเจนว่าถ้าเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเองเรามีสังคมใหม่ๆหรือว่าเราแบบว่าเปิดรับคนคนหนึ่งเข้ามาหรือเรามีพลังงานที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยพร้อมแล้วที่จะมีใครมันจะมีคนเข้ามาแต่ต้องเริ่มจากความเป็นเพื่อนก่อนความเป็นมิตรภาพหรืออาจจะมีเพื่อนแนะนำให้รู้จักมี connection ไม่ใช่ว่ามาจากโลกออนไลน์ที่ไม่รู้จัก กันทั้งสิ้นไม่ใช่อันนี้จะเป็นคนที่มี connection มีเหตุที่แบบมีอะไรบางอย่างที่คล้ายคลึงกับคุณมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนกับว่ามีโอกาสโคจรมาเจอกันเพราะบางสิ่งบางอย่างและเจอกันต่อหน้าคุยกันต่อหน้านะคะแล้วก็อาจจะแบบคลุกคลีกันเยอะได้พูดคุยกันเยอะทำให้รู้สึกว่าคลิกกันได้เพราะพลังงานขึ้นว่าเจอความรักที่มั่นคงเจอความรักที่ไม่ใช่ว่ารักผ่านมาผ่านไป นะคะ ถ้าคุณต้องการรักที่แบบไม่ได้ยึดติดหรือผูกมัดเนี่ยช่วงนี้มันอาจจะไม่เชิงแบบนั้นเข้ามา มันจะเป็นรักที่ค่อนข้างจะอยู่ที่คนคนนี้เลยนะคะ มันจะมีเข้ามา ฉะนั้นมีโอกาสที่จะมีคู่เข้ามาหรือสละโสดนั่นเองนะคะสำหรับคนที่โสดที่สถานะไม่ชัดเจนไพ่ยังขึ้นรอคอยอยู่นะคะ จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นไหมไพ่ยังขึ้นการสื่อสารที่บางทีบางครั้งมันอาจจะผิดพลาดอยู่นะคะ แต่ไพ่มันขึ้นว่ามีโอกาสที่จะเริ่มคุยกับคนคนอื่นมากกว่าหรือคนคนใหม่นะคะ มันเลยบอกว่าถ้าพูดตรงๆ คือมันยังไม่ชัดเจนเท่าที่ควรนะคะ แต่พลังงานไพ่ก็ขึ้นมาขึ้นเตือนมาอีกว่า ถ้าสมมติที่ผ่านมาคุณคุยมาด้วยกันตลอด คุยมาแบบเรียกว่าทุกวันหรือเจอกันบ้าง เจอกันบ่อยก็ได้อะไรเงี้ย อันนี้มีโอกาสที่จะพัฒนาการสูงในอนาคตหรือชอบกันมากขึ้น แต่ถ้าที่ผ่านมาเขาคุยบ้างไม่คุยบ้างกับเรา เราคุยกับเขาไม่คุยบ้าง คือมามาหายหายจนเยอะจนเกินเหตุอันนั้นไม่ใช่ กิ่งฟ้ามองว่ามันจะมีการตัดจบแล้วคุณอาจจะเดินหน้าต่อเจอคนใหม่ที่มันอาจจะใช่มากขึ้นกว่าเดิม เจอคนคนนี้อาจจะเจอผ่านสื่อออนไลน์ได้แต่คุณต้องดูคนดีๆนะ ไม่ใช่ว่าคนในสื่อออนไลน์ไว้ใจได้ทุกคนนะหรืออาจจะเป็นคนที่มีตำหนิหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติคนต่างที่ต่างถิ่นก็เป็นได้นะคะ มีโอกาสที่จะมีเข้ามานะคะ ถ้าในกรณีคนที่คุณคุยอยู่อาจจะไม่ใช่ 100%หรืออาจจะมีคนแนะนำให้รู้จักพลังงานคล้ายๆกับคนที่โสดเลยมีพ่อสื่อแม่สื่อ ชักนำให้มาเจอกันหรือมี connection นั่นเองนะคะสำหรับ คนที่มีคู่หรือมีแฟนแล้วเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้เนี่ยระวังเรื่องการง้องอนกันนะคะ หรือว่าการที่เราพูดแล้วมันไม่เข้าใจกัน หรือมีความเสียอกเสียใจเกิดขึ้นได้ คือต้องบอกแบบนี้นะคะว่าถ้าที่ผ่านมาคุณทั้งสองคน toxic ใส่กันไปกันไม่รอดแน่นอนนะคะ กิ่งฟ้าไม่อยากทำนายแบบนี้ไม่อยากพูดแบบนี้ แต่ถ้ากิ่งฟ้าพูดแบบนี้แปลว่าถ้าคุณยังรักกันจริง ๆ ยังจับมือกันแน่นพอให้ปรับปรุงนิสัย คือปรับปรุงทั้งคู่ไม่ใช่คนใดคนหนึ่งนะ ต้องจับมือให้แน่นพอแล้วก็ปรับทัศนคติปรับลักษณะนิสัยต่างๆ ของคุณทั้งสองคนต้องปรับต้องจูนกันมากขึ้นกว่านี้ค่ะ ไม่ฉะนั้นมันจะไปกันไม่รอดนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะเห็นเงินสำคัญกว่าสิ่งอื่นใดจริงๆเงินมันเป็นเรื่องสำคัญจริงค่ะ เพราะว่าไม่มีเงินดำเนินชีวิตไม่ได้นะคะ แต่อย่างที่บอกคือถ้านะคุณทั้งสองคนเป็นแฟนกันที่แบบมีการหยิบยืมตังกันก้อนใหญ่ๆ หรือคบกันเพราะเพียงผลประโยชน์ไปกันไม่ได้นะคะ แต่ถ้าคบกันด้วยความรักไม่ได้มีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องหรือเรื่องเงินเรื่องทองการยืมเงินทองอะไรแบบวุ่นวายมาเกิดขึ้น ไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ ตัดจบตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าอย่างที่กิ่งฟ้าบอกอะไรที่อยู่กับเรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินเรื่องทอง หรือเกี่ยวกับเรื่องสถานะทางสังคมอะไรบางอย่างที่มันขัดแย้งย้อนแย้งกันอยู่เนี่ยมันจะมีปัญหากันได้นะคะ ฉะนั้นเลยบอกว่าถ้าอยากจะรักกันต่อไปจับมือกันให้แน่นนะคะสำหรับคนที่แต่งงานเป็นยังไงบ้างนะคะ ปกติดีค่ะไปเรื่อยๆนะคะ แต่ส่วนมากช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างที่ถ้าใครมีบุตรมีลูกหรือมีน้องหมาน้องแมวเนี่ยค่อนข้างที่จะไปใส่ใจกับบุตรกับลูก ต้องระวังในเรื่องความจืดชืดในเรื่องความรัก ฉะนั้นเลยบอกว่าคุยกันเยอะๆกระชับความสัมพันธ์กันนิดนึงหรือพากันไปฮันนีมูนบ้างนะคะ มันจะดีขึ้น ตอนนี้ความหวานมันแค่น้อยลง แต่ไม่ได้ถึงขั้นมีปัญหาอะไรนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพอย่างที่กิ่งฟ้าเพิ่งพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะ บางคนอาจจะมีการผ่าเจาะทิ่มแทงอะไรบางอย่างนะคะมันเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่า เราต้องการทำอยู่แล้วนะคะ แต่บางท่านอาจจะบอกว่าโอ้ไม่ได้ตั้งใจเลยค่ะ แต่มันเหมือนกับว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆ คือถ้ามองแบบนี้อาจจะเป็นอุบัติเหตุเล็กๆก็ได้อย่าไปมอง ถ้าคนจะเกิดอุบัติเหตุใหญ่บางทีบางครั้งอาจจะเกิดจากความ ไม่เขาเรียกว่า เหมือนประมาทเกินไปในบางครั้งนะคะ บางทีบางครั้งเนี่ยอย่าไปโทษดวงชะตาอย่าไปโทษเวรโทษกรรมเสมอไป คือมันต้องดูการกระทำณตอนนั้นด้วยว่ายังไงด้วยนะคะแล้วค่อยว่ากันอีก step หนึ่งนะแต่ไพ่ก็ขึ้นนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยบางคนเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องแบบแมลงสัตว์กัดต่อยมีดบาดอะไรที่เป็นแบบบางคนเนี่ยถ้าอยากจะแก้เคสคือบริจาคเลือดถ้าบริจาคเลือดไม่ได้ทำบุญวัดพระบาทน้ำพุนะคะแล้วก็ที่สำคัญทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องพวกโรงพยาบาลผู้ป่วยติดเตียงนะคะอุปกรณ์การแพทย์อะไรพวกนี้มันจะยิ่งดีนะคะมันจะช่วยส่งเสริมพลังงานของคุณให้ดีมากยิ่งขึ้นในเรื่องสุขภาพนะคะแต่จะบอกว่าใครที่ป่วยอยู่นะคะถ้าสมมติว่าเป็นโรคที่รักษาหายได้อาการจะดีขึ้นนะคะเหมือนแบบอาการป่วยจะหายเป็นปลิดทิ้งเพราะจริงๆแล้วพลังงานมันขึ้นว่ามันขึ้นแบบแค่เหมือนแบบมันเป็นสิ่งที่แบบเจาะทิ่มแทงอะไรที่มันเป็นสิ่งที่แบบเราจงใจที่จะทำอ่ะไม่ใช่อยู่ที่เกิดอุบัติเหตุว่ามันโดนอะไรขนาดนั้นแต่แบบเหมือนเราจงใจทำอย่างเช่นอย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือขูดหินปูนบางคนถอดฟันคุดอะไรอย่างเงี้ยถอนฟันคุดเนาะหรือว่าอาจจะเป็นการทำฟันอะไรต่างๆมันก็เลือดออกอะไรเงี้ยอันนี้คือยกตัวอย่างนะคะมันอาจจะมีอีกหลายปัจจัยนะคะบางคนเจาะทิ่มแทงโอ๊ยทำหน้าทำนู่นทำนี่ไปทุบหน้าอะไรก็ว่ากันไปก็ดูหมอที่ไว้ใจได้แล้วกันนะคะแต่มันใช้ระยะเวลานิดนึงเดี๋ยวมันจะดีขึ้นพลังงานมันขึ้นว่าอาการจะดีขึ้นนะคะจากร้ายกลับกลายเป็นดีในเรื่องสุขภาพนั่นเองนะคะ สำหรับนะคะเรื่องการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณบางคนอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายสำคัญอันดับต้นเรียกว่าพระในบ้านแต่กิ่งฟ้าก็บอกเสมอกิ่งฟ้าเข้าใจว่าโลกเรามี2มุมมองมีมุม dark มีมุมสว่างบางคนอาจจะเจอในแต่ละบทบาทในเรื่องครอบครัวไม่เหมือนกันโอเคนะกิ่งฟ้าก็เลยแค่จะบอกใช่ว่าทำเท่าที่เราไหวกตัญญูเท่าที่เราไหวกิ่งฟ้าเชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลเป็นของตนแต่จงทำในสิ่งที่ไม่ทำให้ตัวเราเองหรือผู้อื่นเดือดร้อนแค่นั้นพอจบนะคะถัดไปทำบุญนอกบ้านทำตามที่กิ่งฟ้าเพิ่งย้อนไปคำพูดที่กิ่งฟ้าทำนายเรื่องสุขภาพนะคะถ้าฟังไม่ทันย้อนกลับไปฟังเรื่องสุขภาพอีกรอบหนึ่งนั่นแหละคือสิ่งที่คุณต้องทำบุญในเดือนนี้นะคะแต่จริงๆการทำบุญทำได้ทุกรูปแบบไม่จำกัดนะทำอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกสบายใจ5บาท10บาท1บาทก็คือบุญถ้าเราทำด้วยใจสูงนะคะแต่ถ้าทำตามที่กิ่งฟ้าพูดในเดือนนี้ยิ่งมันก็จะยิ่งดีเท่านั้นเองเขาเรียกว่ากิ่งฟ้าอยากกระตุ้นให้คุณลดความตระหนี่ในใจของตัวเราเองคือในการทำบุญบริจาคบ้างอะไรเงี้ยแต่ต้องทำโดยที่เราไม่เดือดร้อนไม่ใช่ว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดใจดีจนใจหายเกินไปนะคะไม่เอานะเอาพอดีพอดีนะคะมีมากทำมากมีน้อยทำน้อยหรือว่าอะไรที่เรารู้สึกสบายใจหรือสบายใจให้ทำสิ่งนั้นนะคะการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าบอกเอาไว้เสมออยู่ใต้ description ใน YouTube เสริมด้วยพระคาถาเงินล้านที่กิ่งฟ้าเพิ่งพูดเกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณนะคะแล้วก็ สำหรับเรื่องอื่นๆ ก็นั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ 7 นาทีนะสำหรับชาวราศีพฤษภแล้วจะดีสำหรับดวงชะตาของคุณมาก 7 นาทีเป็นต้นไป ในกรณีบางคนไม่ถนัดในการสวดมนต์นั่งสมาธิก็ลองหากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิให้ได้ การวาดรูป การวาดเขียน การฟังเพลงปรับสมาธิ บางคนอาจจะเน้นเป็นในการแบบ social detox ละจากสื่อออนไลน์ไปอยู่กับธรรมชาติปลูกผักปลูกต้นไม้ถัก knitting ทำงานฝีมือ อยู่กับหมาแมวสรรพสัตว์เลี้ยงของเราเป็นได้หมดเลย ฉะนั้นหา way ของตัวเองทำให้เกิดสมาธิให้เจอ ถ้าสติมาสมาธิมาปัญญาเกิดสิ่งดีๆจะดึงดูดเข้ามาหาตัวคุณเองไวกว่าปกติ ฉะนั้นอยู่ที่ตัวเราที่การกระทำของตัวเรา ไม่ใช่แค่ดวงนำทางนะคะ ดูเป็นแนวทางเป็นกำลังใจพอ ขอให้ทุกท่านที่เกิด ในราศีเมษนะคะ มีความสุขมีความเจริญมากๆนะคะ ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของกิ่งฟ้านะคะ สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากๆนะคะสำหรับดวงรายปีนะคะ ที่ใครยังไม่ไปดูนะคะ มีทั้ง 12 ราศีแล้วก็ 12 นักษัตริย์เป็นดวงรายปีโดยภาพรวมสามารถไปดูคลิกลิงก์ด้านล่างในใต้ description ได้เช่นเดิมนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok และ IG ได้ วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ